สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดไทยยามเช้าๆนะครับ ผมนะครับคึกคักมากมายครับคนกระหลายคักโคตรนะครับ ผมนะครับนี่ครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC มาดูมาชมนะครับ ขุนแผนพาชมตลาดครับผมนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นสตอจ้านะครับ สตอมาจากใต้นะครับผมนะครับผม สตอไหมครับ สตอจ้านะครับผมนะครับสตอสวยๆครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ สตอ นี่แม่ค้าลอตเตอรี่ครับสวยๆครับผมนี่ครับ บรรยากาศตลาดไทยยามเช้าคึกคักมากมายครับ ดูคนครับ คนกระหลายคักโคตรครับผมเนาะ เป็นตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับผม ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ขุนแผนพาชมตลาดครับผมนะครับ มาดูกันเลยครับผมนี่ครับ สตอจ้าสตอนะครับผม สตอมาจากใต้นะครับผมนะครับ ราคาไม่แพงครับผมนะครับ
ได้เอาพริกหรือแกงส้มกะทิ
นี่ช่อเท่าไหร่ครับนี่เนี่ย
500ค่ะ
อ๋อ500 บาทครับผมช่อละ500ครับผม
แกงพริกได้
นี่อันนี้พวงเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้เช้าน่าจะมา อ๋อโอเค
อันนี้พวงกี่บาทเนี่ย
35ค่ะ
35อันนี้ล่ะ
เหมือนกันจ้า 3 พวง 100
อ๋อ 35เท่ากัน 3 พวง100ครับผมนะครับ อันนี้ถุงละ100ครับผม100เดียวจ้า60 บาทจ้าขออนุญาตถ่ายคลิปนะจ้า ช่อง YouTube ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ครับผมนะพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามารับชมนะครับขุนแผนพาชมตลาดครับผมบรรยากาศตลาดไทยยามเช้า ผู้คนก็คึกคักมากมายนะครับ ดูนะครับผม ตลาดไทยเป็นตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับผมใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ครับผมนี่ครับ กระชะอมนะครับชะอมครับผมนี่ชะอมสวยๆครับผมแตงกวาสวยๆนะครับผมสวัสดีครับป๋า สวัสดีครับเฮียเข่งรูปหล่อหนุ่มหล่อจากเมืองบางกะปิครับผมนะครับ ไอ้หนุ่มแห่งทุ่งบางกะปินะครับผม ดูครับหน่อไม้สวยๆ80 บาทจ้านี่ครับผม ถูกมากเลยครับผมหน่อไม้นะครับ เอาใจใส่หน่อไม้ครับผมหน้านี้หน้าหน่อไม้ครับผมหน้าฝนเราต้องทานหน่อไม้ครับ แกงก็ได้ต้มก็ได้ครับอร่อยครับผมนะครับ ทานกับน้ำพริกก็ดีครับผมนะครับ ไผ่หวานครับผมนะครับนี่ครับโลละ20 บาทจ้าถูกมากเลย อันนี้เป็นหน่อไม้ลวกบ้านครับผมนะครับหน่อบ้านนะ70 บาทครับผม หน่อไม้ต้มครับผมถุงละ160 บาทจ้านะครับผม สวยสดงดงามครับผมนี่ครับมากันเป็นลำรถลำรถเลยนะครับผม มาจากที่ไหนจ้าเจ๊
ปลาจีนค่ะ
ปลาจีนครับผมหน่อไม้ต้องปลาจีนเท่านั้นนะครับไผ่หวานไผ่ตรงครับผมนะครับ ไผ่หวานไผ่ตรงก็ขอเชิญได้นะครับที่นะครับเนี่ยครับ
5 โลค่ะ70 บาท
เจ๊อะไรครับเจ๊เนี่ย ชื่อเจ๊อะไรครับ อ๋อเจ๊เหมียวครับผมนะเจ๊เหมียวปลาจีนนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ครับท่านใดต้องการนะครับผม หน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวานนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนจังหวัดปราจีนบุรีครับ ขอเชิญที่ร้านนะครับ ท้ายรถเจ๊เหมียวครับผมนะครับ เป็น ตลาดนะครับตลาด ค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมนี่ครับผม ดูคนครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมนะครับ นี่ครับสตอครับพวงใหญ่500ครับผมพวงเล็กก็35 บาท3 พวง100จ้านะครับ เป็นโลเป็นขีดมีหมดนะครับครึ่งโลครับนี่ครับ ถุงละ60 บาทถุงละ100 บาทครับผมสตอมาจากใต้ครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นใบผักนะครับผมนี่ครับ ผักชีฝรั่งจ้าผักชีฝรั่งใบชะพูนะครับ คนเยอะมากครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ผักกาดขมป๊อปอายครับผมนี่ครับป๊อปอายนะครับกะเพราโหระพาเมืองรักครับผมนะครับใบชะพูหรือว่าไผ่เลิศครับผักชีฝรั่ง สวยงามมากครับผมนี่ครับ กระเจี๊ยบอ่อนๆจ้านะครับผมนะครับกระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์มากนะครับผม เขือเปราะสวยๆนะครับ อันนี้เป็นใบยี่หร่านะครับผมแกงเนื้อครับผม แกงเนื้อแกงของป่า ผักกาดสร้อยครับผมผักกาดสร้อยนะครับ นี่มะม่วงยำครับผมมะม่วงยำมะม่วงเปรี้ยวครับผม อ๋อได้เลยครับผมนะครับแม่ค้าคนสวยครับผมนะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะถ่ายคลิปนะครับลงช่องอ้วนมาลีสตอรี่ครับผมนะครับยูทูบเบอร์ตลาดไทนะครับผม นี่ครับผมมีเยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดไทยยามเช้าครับคึกคักมากมายครับผู้คนขลายคักโพดครับผมนี่ครับ นี่เป็นมะเขือเปราะครับสวยๆนี่เลย signature เลยครับผมนะครับ ฝักลิ้นไม้ครับผม ของดีหาทานยากครับผมฝักลิ้นไม้ นี่ของแท้ครับผม เพื่อนเพื่อนพี่ๆ FC อาจจะไม่เคยรู้จักนะครับผมแต่ว่าคนบ้านนอกรู้จักดีนะครับ ยอดตะคึกครับผมนะครับ อร่อยมากครับผมนะแกงส้มหรือว่าจะเป็นต้มจิ้มน้ำพริกครับผมนี่อาหารหลักของ น้องแอดเลยนะครับน้องแอดอ้วนมาลีน้องแอดประสงค์คนแก้วเลยนะครับ สมัยอยู่บ้านนอกนะครับผมนี่ครับ ยอดตะคึกหาทานยากมากนะครับผมนะครับ1 ปีได้ทานแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็บอกตรงๆว่าเอายากมากอยู่สูงมากนะครับยอดตะคึกนี่ครับ เขาเรียกยอดตะคึกนะครับผมนะครับ ของดีหาทานยากเป็นของป่านะครับผมนะครับ อันนี้เป็นมะกอกป่าจ้าโล40 บาทครับผม นี่เลยนะครับของป่าของแปลก อันนี้เป็นลูกหมักเม่านะครับผมนะครับ ลูกหมักเม่า นี่ครับ ของดีของแปลก ของดีหาทานยากครับผมนะลูกหมกเม่าครับผม อันนี้เป็นผักบุ้งนาผักบุ้งน้ำนะครับผักลิ้นไม้ อันนี้มะรุมครับผมมะรุมมาตุ้ม120 บาท ใบยะนางจ้านะครับแกงใส่หน่อไม้ต้มใส่หน่อไม้
ผักบุ้งนี้ขายยังไง
ว้าวนี่
5 กรัม 40
5 กรัม 40 กรัมละ 8 บาท
กรัมละ 8 ถ้าเอาไซส์เนี้ย 7 บาท ยังก่อน
นี่ครับ signature ครับผมนะครับ
เจ็ดเจ็ด
ของดีหาทานยากผักแว่นครับผมนะผักแว่นนา ขออนุญาตถ่ายคลิปนะจ๊ะคุณป้าจ๋านะครับผมนะครับ นี่เป็นผักแว่นนะครับผมผักแว่น ทานกับป่นกับแจ่วสุดยอดมาก อันนี้ของแท้ครับผมเป็นผึ้งครับหรือว่ามิ้มนะครับผมนะครับ สุดยอดมากรังน่ารักมากเลยรังนี้ครับผมนะ สวยสดงดงามนะครับ ของป่าหาทานยากครับผมหรือว่ารังมิ้มหรือว่ารังผึ้งนะ นี่เป็นผักแว่นครับผมนะครับทานกับป่นนะครับผมนะครับทานกับป่นทานกับแจ่วทานกับน้ำพริก อันนี้เลยครับนี่ครับ
กรัมละ20ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะป้าเนี่ยผักอีลอกอ่ะ
ผักอีลอก
ผักอีลอกนะ บ้านเราเรียกผักอีลอกนะ เออฮะ นี่ครับ น้ำผึ้งน้ำมิ้มนะครับผมนะครับ
ผักแว่น20 บาทครับ
คุณป้านี่ขายเท่าไหร่อ่ะแบบเนี้ย ลังเล็กลังใหญ่
300ลังเล็กลังใหญ่ค่ะ
อ๋อลังใหญ่300ลังเล็กก็300 200 100 กว่าบาทนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามผักหวานป่ามะเขือเหลืองครับผมนะครับ25 บาท เยอะแยะมากมายนะครับ ของป่าของแปลกนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทนะครับผม สุดยอดมากครับผมนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับผม มาเจอของป่าของแปลกนี่ครับผมผักแว่นครับผมผักแว่นนา อันนี้รังผึ้งหรือว่ารังมิ้มนะครับรังมิ้มพร้อมกับน้ำผึ้งหวานๆนะครับผมนะราคาไม่แพงนะครับราคา300 200ราคา100 กว่าบาท นี่แบบผักบุ้งนานี้เลยครับ น้องแอดประสงค์น้องแก้วชอบมากยอดตะคึกครับผมนะครับ ป้านี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
จ๋ากรัมละ20จ้ะ
เหรอ อ๋อ ผมอยากกินมากเลยป้า ป้าให้ผม2 กรัม ตัวเล็กมาใส่ให้ ใส่เงี้ยหน่อยมา ใช่ยอดตะคึกไหมป้า
ยอดอะไรนะป้ายอดผัก
ยอดตะคึกอร่อยมากพี่สาว แกงส้มสุดยอดมาก
เหมือนยอดอะไรไม่ใช่ยอดอะไรกระบะก้านกระปูเนาะ
ฮะ
เหมือนยอดก้านกระปูเนาะ
ไม่เหมือนอันนี้มันอยู่ต้นสูงมากเอายากมากอ่ะเออ อ๋อเหรอ เออใช่เนี่ยมันต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อย
กินกับปลาบูดูอร่อย
อะไรนะ
เนี่ยกินกับปลาบูดูนะอร่อย
อันนี้เป็นผักหวานจ้านี่ผักหวานป่าของแท้นะครับนี่ครับ
แท้นะคะ
อันนี้ของแท้นะครับนี่ครับผักหวานป่าของแท้ใครให้ป้าเนี่ยผักหวานป่า
โลละ120ค่ะ
โลละ120 บาทว้าวถูกมากเลยผักหวานป่านี่สุดยอดอันนี้เป็นกะเพราบ้านนะครับผมนะครับ กะเพราบ้านครับของดีของแท้หาทานยากนะกะเพราบ้านนี่ขายดีมากหอมมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแกงหมูแกงเนื้อแกงปลาครับผมนี่มะเขือเหลืองนะครับ มะเขือเหลืองมะเขือขึ้นนะครับผมหายากนะครับ นี่ขอเชิญได้เลยนะครับที่ร้านนี้นะครับผมนะครับ ร้านคุณป้าขายของป้าครับผมนะครับที่ตลาดไทนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับที่ตลาดไทครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมครับผมนี่ครับดอกกระเจียวจ้า ดอกกระเจียวหวานๆนะครับผมนะครับ น้องสาวคนสวยครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดไทยยามเช้าครับผมนี่ครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ พามาดูชมนะครับผมนี่ครับเห็ดขมนะครับ เห็ดขมเห็ดละโงกนะครับ มะขามอ่อนจ้านะครับผมนี่ครับ โลละ70 บาทครับผมนี่ครับ signature เลยนะครับผมนะครับนี่ครับ ของดีหาทานยากครับผมฝักลิ้นไม้ครับผมนี่ครับลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ1 ปีได้ทานครั้งเดียวครับผมครับ ผักบุ้งนาครับผมแก้มกับส้มตำนะครับผมผักป่าผักบ้านมีเยอะแยะมากมายครับผม นี่เลยชะอมครับ15 บาทจ้า ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับนี่ครับผมสวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับ ชะอมสวยๆนะครับ นี่ดูฟักครับผมฟักลูกยาวๆนะครับผม ฟักแฟงนะครับผมฟักแฟงแตงโม ไชโยโหงิ้วนี่ครับไชเท้าสวยๆมะเขือเปราะสวยๆแตงกวาสวยมากครับผมมะระนะครับผมนี่ครับถั่วฝักยาวบวบหอมนะครับแบ อันนี้ครับผมนี่ครับ ถั่วพูครับยำถั่วพูนะครับผมครับ ยำถั่วพูครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายครับผมนี่ครับถั่วพูสวยๆครับผม มะเขือยาวนะครับมะระนี่ผักกระเฉดกำละ15 บาทครับผมนี่ครับ ผักบุ้งน้ำครับ80 บาทครับผมครับผมนี่ผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับช่องอ้วนมารีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับคุณแผนพาชมตลาดนะครับผม ตลาดไทนะครับเป็นตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับผม ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม เป็นตลาดนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศครับผมครับ คนเยอะแยะมากมายครับผม หอมแบ่งนะ60 บาทครับผม80 บาทนะครับผักหวานสวยๆนะครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมผักชีไทย90 บาทจ้านะครับผม นี่ครับหนูสวน120 บาท ครึ่งโล60 บาทครับต้นหอม60 บาทครับผมนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ60 บาทครับตั้งโอ80 บาทจ้า ตัวผักยาวครับ45 บาท35 บาทนะครับ30 บาทผักชีฝรั่ง40 บาทครับผมนะครับ อัปเดตราคาสินค้าผักสดนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดไทครับผมนะครับ อันนี้เป็นดอกตุ้งนะครับกวางตุ้งสวยๆครับผมคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมครับผม นี่ผักกาดขาวครับผมนะครับผักกาดขาวผักกาดสร้อยใบทับพลู ผักอีเลิศนะครับผมนี่ใบบัวบกนะครับแก้ช้ำอกช้ำใจครับผมนะครับ ผู้หญิงทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับผมนะครับ ดอกกวางตุ้งสวยๆครับผมนี่เหลืองอลามนะครับแกงส้มนะครับ แกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกครับหน่อไม้ต้มครับ150 บาทจ้านะครับผมนี่ครับ สวัสดีครับคุณลุงครับผมนะครับนี่ signature เลยครับผมนะครับ นี่แม่เป้งครับผมแม่เป้งนะครับผมไข่มดแดงแม่เป้ง เห็ดขมเห็ดลมเห็ดกระด้างนะครับขนุนของป่าทุกชนิดนี่ครับ ทุกร้านต้องมีนะครับหน้านี้นะครับเปลือกลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับผม ของดีหาทานยากครับผมนี่ครับ บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดแล้วครับ ที่ตลาดไทครับช่องอ้วนมาลีตลาดไทพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูมาชมครับนี่ครับผมอะไรครับเนี่ย
มันเสาร์
มันเสาว้าวนี่ครับ
ของแปลกๆปีละครั้ง
ของดีหาทานยากครับผมนะครับ ปีละครั้งครับผม ดูครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ดูนะครับนี่ครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าครับผมนี่ครับนี่ครับ ของแท้นะครับนี่ครับ ลึกมากนะครับบอกตรงๆนะครับมันเสานะฮะ พูดง่ายๆว่าอยู่ใต้ดินประมาณเกือบ หลายเมตรครับผมนะครับ กว่าจะไปเจอหัวเจอตัวเขาเนี่ยครับ ของดีหาทานยากครับผมนี่ครับนี่ลูกเนียงนะครับผม อันนี้ครับผมนี่ ใบพลูจ้านะครับผมนะครับ นี่ครับพลู ของแปลกอย่างนั้นเลยครับเนี่ยครับมันเสา และอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อใบส้มปล่อยเลยครับผมโอ้เลยครับผม ใบส้มปล่อยครับผมนะครับของดีหาทานยากครับผมครับ ของแปลกครับผมของแปลกของป่า ของบ้านนะครับ อันนี้เป็นพลูนะพลูเคี้ยวหมากแล้วนะครับนี่ใบส้มปล่อยครับ ทานได้นะครับใบส้มปล่อยครับต้มออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่จะเป็นลูกเนียงอันนี้ลูกอะไรครับ
ส้มครับ power
อ๋อบาวเวอร์นะครับส้มเหรอฮะส้มบาวเวอร์ มะเขือใหญ่มะเขือม่วงมะเขือเนี่ยครับผมนะครับ โอ้แปลกมากนะครับของแปลกครับผมช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูมาชมนะครับของแปลกครับผมนะครับ ของแปลกของป่าของบ้านนะครับผมนะครับของดีหาทานยากครับผม1 ปีได้ทานครั้งเดียว อันนี้เป็นมะม่วงเบาจ้านะครับผมมะม่วงเบานะครับผม ผักลิ้นไม้หน่อไม้สวยๆครับผมนี่ดอกอะไรก็ไม่สวยเท่าดอกคะน้านะครับดอกกระหล่ำกระหล่ำดอก สวยสดงดงามครับผมนี่ครับเยอะแยะมากมายนะครับของแท้ต้องนาเฉลียงครับผมนะผักป่าผักบ้านสวยสดงดงาม ใบชะพูครับผมนะครับ30 บาท อันนี้ครับผมนะครับนี่มันคืออะไรนะครับผมพี่ชายคืออะไรเนี่ย ฮะ มะตูมแขกอ๋อ เหรออร่อยนะครับบอกว่าอร่อยครับมะตูมแขกของป่านะครับ อ๋อ3 กรัมยี่นี่ครับกะเพราบ้านครับผมนี่ครับ เยอะแยะนี่ยอดผักปังแน่นอน ยอดผักปังนะครับใบยะนางครับผม10 บาทถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนี่ครับ นี่ครับชม10 บาทนะครับถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับ ของแท้นะครับนี่ครับจากพี่ชายนะครับสุดหล่อครับผมนะครับ
เอาแล้ว
จากที่ไหนพี่ชาย พี่ชายมาจากไหน อ๋อลพบุรีครับผมน้ำหนุ่มหล่อจากเมืองลพบุรีนะครับพี่ชายครับผมนะครับชม10 บาทใบยะนางผักปังครับผมผักป่าสวยๆ5 กรัม20นะครับผักปังนี่ครับพี่สาวนะครับผมครับ สวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับ มะขามอ่อนนะครับผมนี่ครับ signature เลยครับผมนี่มะกอกป่า20 บาทจ้านะครับ ช่องโลละ70 บาทนะครับผมนะครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดไทนะครับยามเช้าๆครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมนะครับ นี่เลยครับผมครับ สุดยอดนะครับผมหน้านี้นะครับหน้านี้ก็ต้องทานนี่เลยครับผมนะเห็ดนะครับนี่ครับ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถายะนางครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมน่ารับประทานมาก อันนี้เห็ดละโงกครับผมนะครับยังมีอยู่นะครับผมนะครับ
อะไรอยู่ตรง
เห็ดละโงกว้าวนี่เลย
เห็ดโคน
signature เลยครับ เห็ดโคนนะครับเจอแล้วครับเจอตัวแล้วนะครับผมนี่ครับ ไม่ผิดหวังเลยครับผมนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับดูครับผมนะครับ
450
เห็ดโคนครับของแท้นะครับผมนี่ครับ
คือกัน
ของแท้นะจ้านี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนี่ครับ เจอแล้วครับเจอตัวแล้วครับ เห็ดโคนสวยๆนะครับผม มาจากป่าสูงป่าใหญ่ครับผมนะครับป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับ
เห็ดโคนสวย 200 เจ๊ มันมากบ่มากแต่ขายเบ้ออกเลย
เห็ดโคนสวยๆครับผมนี่ครับถุงละครึ่งโล
ขายเอาทุนก็พอ
วันนี้ขายเท่าไหร่ลูกสาว
อันนี้แบบไม่แพ็คก็
กี่บาทจ๊ะ
แบบไม่แพ็คก็450
450 บาท
ถ้าแพ็คแล้ว500
500นะครับโอ้โหน่ารับประทานมากไม่แพงนะครับ450 บาท1 ปีได้ทานครั้งเดียวครับผมนี่สุดท้ายแล้วนะครับ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เป็นเที่ยวบินสุดท้ายนะครับ
แพ็คละ 120จับเจ
เป็นเที่ยวบินสุดท้ายเป็นพูดง่ายว่ารถไฟนะครับขบวนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเห็ดโคนครับผมครับ
120
สวยสดงดงามนะครับนี่ครับ สุดยอดมาก เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วนะครับผม
เฮ็ดผมมีแล้วเจถุงละ50 บาท
อันนี้ครับผมนะครับ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านางครับเห็ดโคนสวยๆ
ท่านกอกเด้อ
จากป่าลึกนะครับ ผมนะครับ ป่าลึกป่าสูงครับผมครับ
ออก หนูอยู่สองคนกับคนหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
แต่เข้ามาอยู่ในเมืองมาอยู่ที่ตลาดไทนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ต้องการเห็ดโคนสวยๆครับ ผมขอเชิญได้ครับที่ตลาดไทนะครับ ยังทันนะครับ วันนี้ยังทันนะครับ ผม วันนี้พรุ่งนี้ยังทันนะครับ ผมนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ชอบรับประทานเห็ดโคนนะครับ เห็ดตับเต่าเห็ดละโงกครับ ผม เห็ดไข่ห่านไข่เหลืองนะครับ ดอกกระเจียวอ่อนๆนะครับหวานๆ
เอาโลนึงเดี๋ยวลูกบอก
เห็ดเผาะก็ยังมีอยู่นะครับเห็ดเผาะก็ยังมีอยู่นะครับ ผมครับ
โอเคเดี๋ยวหนู อย่าลืมด้วย
สวยสดงดงามนะครับ นี่ครับ บรรยากาศขายดีมากเลยครับ ผมนะครับ
ถุงละ120
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มันอยู่โลกอ่ะ
เพื่อนๆพี่ๆนะครับ
24
FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตาม
23 ตัวไหล เอา 3 โล
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ
3
ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ
เดี๋ยวลูกกอกให้
FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวลูกกอกให้เรียกผม แล้วเนี่ยขาย ถ้าเป็นแพ็คอะครึ่งโลกอะ250